สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ จะพาทุกท่านได้ไปเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่นนะคะ วัดที่มีวิวทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะคะ อยู่ว่าแต่ละท่านอยู่ที่ตั้งณที่ใดนะคะ ง่ายๆก็คือขับรถมาถึงที่ลานจอดรถ จะมีรถสองแถวรับส่งให้กับผู้โดยสารทุกคนทุกท่านขึ้นไปท่านละ ยี่สิบ บาท ทั้งขาไปขากลับนี่คือรอบละ ยี่สิบ บาทนะคะ ผ่านถนนที่ คดเคี้ยวแล้วก็ชันนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาสำหรับ การเดินทางนะคะ ทุกคนปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางตรงนั้น หลังจากที่เราลงรถไปก็จะเจอกับด่านแรกก็คือบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่นนะ มีไอน้ำ มีคล้ายๆกับป่า ดิบชื้นนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีบรรยากาศของ ศาลาเรือนธรรมนะคะ ที่ทำจากไม้ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีลักษณะที่สวยงามนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ องค์เสมือนจริงนะคะ ที่อยู่ที่ ในศาลาแต่ละศาลา บรรยากาศทุกแต่ละที่นะคะ แล้วก็บวกกับบรรยากาศที่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยจริงๆนะคะ เหมือนอยู่บน <coughs> วิมานนะ <laughs> วิมานอยู่บนสวรรค์นะคะ เห็น พระพุทธรูป เห็นพญานาค เห็นน้ำตกนะคะ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้คนที่ไปวัดถ้ำผาแด่นได้ยนความสุขทางใจ ทางกายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับได้ทำบุญ ร่วมกับชมบรรยากาศที่สวยงาม หลายๆคนหลายๆท่านไปหลายๆครั้ง กลับมาทุกครั้งก็จะพบว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มาตรงนี้มาคราวนี้เจอ อ่ามีศาลาเกิดขึ้นมานะคะ มาตรงนี้มีพระพุทธรูปหรือว่ามีสิ่งที่ตกแต่งสวยงามพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติยอมรับว่าสวยจริงๆ ใครมาแล้วก็มาอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่มาสกลนครได้มีโอกาสยนความสวยงามของวัดถ้ำผาแด่นพร้อมกับชมธรรมชาติที่ หาดูได้ยากในปัจจุบันนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ
แนมทางเมื่อบ้านเมื่อไกลถึงวันสิกลับคอน หัวใจหำฮีหำฮอนคิดถึงมองนอนเฮือนน้อยพังเพ ฝนตกลงแล้วน้ำท่วมน้ำท่าไหลบ่าลงเซ อยากไปจับอึ่งน้ำเดเอาพอได้ต้มสมใบมะขาม อยากกินแกงหวายต้มไก่ยามบุญเดือนหกไปหาซ่อนหวกมาหมก ขึ้นโคกเข้าป่านาทาม ใส่เบ็ดหาปลาใส่ลีพอสิได้ยามเห็ดปวกเห็ดไข่ก็งามของดีวิถีไทยบ้าน คิดฮอดเด ทั้งพุ่นเป็นจังใดแน่ คิดฮอดพ่อแม่น้องสาวเอาอาณา ลาน ไปอยู่มองใดกะบ่สุขใจคืออยู่ภูพานใกล้วันสิได้เมื่อบ้านอยากไปกราบกรานพระธาตุเชิงชุม วัดถ้ำผาแดงคือสิได้ไปใจคิดน้ำก่อนแวะเบิ่งหนองหานตะวันร้อนนั่งนอนชมดาวที่เขื่อนน้ำพุง เนื้อย่างโคขุนยามบุญมามวนมางั้นยันรุ่ง ขอพรเต่างอยดังไม้มุงพรุ่งนี้ตั้งใจกลับไป สกล คิดฮอดเด ทั้งพุ่นเป็นจังใดแน่ คิดฮอดพ่อแม่น้องสาวเอาอาณา ลาน ไปอยู่มองใดกะบ่สุขใจคืออยู่ภูพานใกล้วันสิได้เมื่อบ้านอยากไปกราบกรานพระธาตุเชิงชุม วัดถ้ำผาแดงคือสิได้ไปใจคิดน้ำก่อนแวะเบิ่งหนองหานตะวันร้อนนั่งนอนชมดาวที่เขื่อนน้ำพุง เนื้อย่างโคขุนยามบุญมามวนมางั้นยันรุ่ง ขอพรเต่างอยดังไม้มุงพรุ่งนี้ตั้งใจกลับไป สกล